มาดูที่ที่2ท่านผู้ชมครับเป็นเรือสายบี สายบีนั้นเป็นหน้าที่ของร่องน้ำสีแดงครับคำปลิวละอองลม ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นเรือเทพนิมิตเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับคำปลิวละอองลมครับพยักลายตายยาก พี่น้องจากวัดบุรพาพิสัยครับหนองบ่อตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับเรือลำนี้พี่น้องเอ๋ยเป็นเรือใหม่ตกแต่งล่าสุดปี 67 โดยช่างอ้อนหนองดินแดง ในการตกแต่งอยู่ที่อู่โชคอุทัยจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีท่านผู้ช่วยประหยัดดอนเหลื่อมเป็นผู้จัดการเรือผลงานล่าสุดครับที่สนามช่างหม้อ ได้รองแชมป์อันดับที่2ที่สนามอบต.หนองแก้วได้รองแชมป์ที่สนามหนองกินเพนแล้วก็ท่าสลาด้วย วันนี้ฝีพายชุด พยัคฆ์ร้ายตายยากจาก หนองบ่อ ส่วนคู่ต่อกรนั้น เป็นเรือพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ใหม่ๆหมาดๆได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน ที่ สนามเมืองบัวครับอำเภอเกษตรวิสัยครับจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเรือที่เดินทางมาจากวัดโพสีบ้านปริงตำบลบะท่าตูมสุรินทร์ โดยนายช่างที่มีการตกแต่งทำเรือนั้นเป็นช่างผลิตเกิดน้อยอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร โดยมีท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์บุญครอง ท่านรองกิติจำปาทองเป็นผู้จัดการเรือ และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้า ท่านพระครู สิริภูมิสอนที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญ สุรินทร์ในการดูแล 11 ตุลาคมนั้น ได้รองแชมป์อันดับที่ 3 ที่สนามบ้านจานเตย 12 ตุลาคมครับได้ของแชมป์ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สนามเมืองบัวครับเกษตร ทีมงานอีเหลวลอดฟ้าวันนั้นแม่ชิงกันครับสนุกสนานแต่ว่าชุดนี้ สนามนี้ เทพเนรมิตใช้ฝีพายชุดมันบ่ยาก ทีมงานของมนัสทองถมครับอาจารย์ครับ
ออก มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยเว้ยเที่ยวที่สองลองมาตามดูที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่กับเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเป็นเรือเรือลงน้ำแดงในน้ำของคำผิวคำผิวล่องลมลงน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับเทพเนรมิตเรือชิงทั่วประเทศฐานที่เมืองบัวเอาเลยเว้ยเที่ยวนี้เริ่มจะเปิดผายหงายมือจงยาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจใส่เต็มทีบนวีกีกันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผ่าต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่งเสียงพลังสนั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีต่างฝ่ายต่างสไลด์โค้งสไลด์โค้งสไลด์โค้งลงผายแบบเต็มเต็มและจ้า
จับตาดูดีๆครับเหลือคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วน้ำแตกกระสาซาเซนเด่นกระจายกลายเป็นหมอกแล้วขนาดนี้คุยกันไม่แล้วตัวแล้วครับพี่น้องเอ๋ยใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้จับตาดูดีๆไม่ธรรมดาแล้วหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดีๆครับท่านผู้ชม
โอ้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงทีเดียวท่านผู้ชมแม่ไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้พยายามขยับนิดๆพยายามขับหน่อยๆเอาแล้วเทพเนรมิตเริ่มเบียดยิ่งนี้เริ่มเบียดชิงนี้ว่ายังไงคำปิวละอองผมเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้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 มาติดๆแล้วท่านผู้ชมเอ้
เอาละครับพี่น้องเอ๋ยตอนนั้นดูออกบอกได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่มาดูเทพมันเลยพิธีงานของโค้ชนัดเอาแล้วว่าเจอใครไม่เจอนั้นมาเจอพี่น้องขับพี่รองลมชุดพี่น้องบ้านเดียวกันมองหน้ารู้ใจว่าบ้านเดียวกันนี่ว่าไม่หลีไม่ล้อแล้วเปิดผายหงายมือใส่กันมา
ย
สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่2ระหว่างเรือคำปิวระหว่างรมร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวที่2ครับอาจารย์ครับ